พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ sport racing รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Ninja ZX-25R ปี 2020 ซึ่งขณะนี้สื่อมวลชนในอินโดนีเซียได้มีการให้ข่าวสารที่เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ ตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา สื่อมวลชนของอินโดนีเซียก็เหมือนกับสื่อมวลชนของไทยเรา มีการเกาะติดความเคลื่อนไหวรายงานข่าวกันอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ บางสื่อก็บอกว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงกลางปี 2563 ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม บางสื่อก็บอกว่าอาจจะเปิดตัวในช่วงปลายปีเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม และอีกหลายสื่อก็พูดถึงว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงต้นปี 2563 ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม ซึ่งขณะนี้สื่อมวลชนของอินโดนีเซียที่มีความน่าเชื่อถือก็คือ iwanbanalan.com ได้มีการรายงานข่าวล่าสุดว่า จากการให้ข่าวของโชว์รูมใหญ่คาวาซากิใจกลางกรุงจาการ์ตาเมืองหลวงของอินโดนีเซีย ระบุอย่างชัดเจนนะครับว่าจะมีการเปิดตัว ZX25R ในช่วงไม่กี่วันนับจากนี้ไป นั่นก็หมายความว่าภายในเดือนมกราคม พ.ศ. 2563 นี้ จะมีการเปิดตัว Ninja ZX25R ในอินโดนีเซีย จะจริงเท็จประการใดนะครับอีกไม่กี่วันคงได้ทราบกันอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามครับ ไม่ว่าจะเป็นเดือนมกราคม อย่างช้าสุดก็ไม่เกินไปกว่าเดือนมีนาคมอย่างแน่นอน สืบเนื่องจากว่าแผนการผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆในเมืองไทยของเรานั้น เริ่มเดินหน้าไปเรียบร้อยแล้ว จะมีการส่งชิ้นส่วนหลักๆ ไปประกอบที่อินโดนีเซีย โดยเฉพาะในส่วนของเครื่องยนต์นะครับมีการผลิตจากเมืองไทยของเรา โดยจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนร่วมกันระหว่างเมืองไทยกับอินโดนีเซียนั่นเองครับ จากการวิเคราะห์ราคาของ iwanmanalan.com มีการระบุเรื่องของราคา ZX25R รุ่น Standard นั้นวางราคาอยู่ที่ 95 ล้านรูเปีย คิดเป็นเงินไทย 21,019 บาท ถ้าเป็นรุ่น SE หรือ Special Edition รุ่นท็อป ราคาอยู่ที่ 110 ล้านรูเปีย คิดเป็นเงินไทย 232,760 บาท จากอัตราแลกเปลี่ยนล่าสุด 1 บาทต่อ 472 บาท 50 สตางค์ ก็จะเห็นว่าราคาของมันนั้นไม่แพงจนเกินไป ถ้าเปรียบเทียบราคาที่เมืองไทยของเรา แต่อย่างไรก็ตามครับ ผมจะเปรียบเทียบราคากับ Ninja 250 เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 250 ซีซี ที่มีขายในอินโดนีเซีย ซึ่งมี 6 รุ่นย่อยด้วยกัน รุ่นสูงสุดก็คือ Ninja 250 SE เบรก ABS และ MDP มีกุญแจแบบ smart key 77 ล้าน1แสนรูเปีย คิดเป็นเงินไทยในขณะนี้ 163,143 บาท ถ้าเปรียบเทียบราคากับ ZX25R รุ่นท็อปที่วางไว้ 110 ล้านรูเปีย คิดเป็นเงินไทย 232,759 บาท ก็จะเห็นว่าราคาของ ZX25R รุ่นท็อปจะแพงกว่า Ninja 250 รุ่นท็อปประมาณ 69,616 บาท นี่คือการเปรียบเทียบราคาที่อินโดนีเซียนะครับ ถ้าเป็น ZX25R รุ่น Standard 201,019 บาท เปรียบเทียบราคากับ Ninja 250 SE Brake ABS Smart Key ราคาอยู่ที่ 76 ล้าน6แสนรูเปีย คิดเป็นเงินไทย 162,085 บาท ก็จะเห็นว่าราคาของ ZX25R รุ่น Standard นั้นจะแพงกว่าเพียงแค่ 38,934 บาท ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ZX25R รุ่นท็อปจะแพงกว่า 69,616 บาท ส่วนรุ่น Standard นั้นจะแพงกว่า 38,934 บาท เป็นการเปรียบเทียบกันเองนะครับระหว่าง Ninja 250 แบบ 2 สูบเรียงและ 4 สูบเรียงรุ่นใหม่ อย่างไรก็ตาม ถ้าเป็นการเปรียบเทียบราคา ZX25R กับ CBR 250 RR ที่มีขายในอินโดนีเซีย รุ่นท็อปเฟรมสีแดง ตัวรถเป็นสีแดงขาวดำ รุ่นเบรก ABS ของ Honda 72 ล้าน9แสน2พันรูเปีย คิดเป็นเงินไทย 154,260 บาท เปรียบเทียบกับราคาของ ZX25R รุ่นท็อปที่คาดการไว้ 232,759 บาท ก็จะเห็นว่า ZX25R รุ่นท็อปนั้นแพงกว่า 78,500 บาทครับ ส่วน CBR 250 RR เฟรมสีแดง ตัวรถสีแดงขาวดำรุ่น Standard 66 ล้าน6แสน26,000 รูเปีย คิดเป็นเงินไทย 149,980 บาท ถ้าเปรียบเทียบราคากับ ZX25R รุ่น Standard ก็จะเห็นว่าราคาของ ZX25R นั้นแพงกว่าประมาณ 60,039 บาทครับ ซึ่งการเปรียบเทียบราคาในครั้งนี้ เป็นการเอาราคาที่เว็บไซต์ iwanbanalan.com ได้มีการระบุไว้นะครับว่า ZX25R รุ่น Standard จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 95 ล้านรูเปีย ส่วนรุ่นท็อป 110 ล้านรูเปีย สำหรับราคาของ Ninja ZX25R ในเมืองไทยนั้น ผมเองก็ยังคงยืนยันกับคุณผู้ชมอยู่เหมือนเดิมครับว่า ราคาที่เหมาะสมที่สุดในขณะนี้ ก็คือระหว่าง 240,000 ถึง 260,000 บาท ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า 240,000 ถึง 260,000 บาท ถ้าคาวาซากินั้นวางราคาแพงกว่านี้ เช่น 270,000 280,000 บาท ในตัวท็อป โอกาสในการต่อสู้กับ Honda จะมีความยุ่งยากมากขึ้น เพราะว่าราคานั้นขึ้นไปใกล้เคียงกับ CBR 650R นั่นเองครับ เงื่อนไขของราคาที่อินโดนีเซียไม่สามารถนำมาใช้กับเมืองไทยของเราได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมเปรียบเทียบฟังเฉยๆเปรียบเทียบให้ทราบกันว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร แต่ราคาของคาวาซากิที่เมืองไทยนั้นขึ้นอยู่กับการวางแผนครับ ผู้บริหารคนไทยกับญี่ปุ่นต้องมีการคุยกัน ว่าอย่างไรนะครับถึงจะเหมาะสมที่สุด ถ้าหากว่าตั้งราคาตามใจชอบแล้วก็อันนี้ก็ตัวใครตัวมันครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าราคาของ ZX-25R ในเมืองไทย ต้องอยู่ตรงกลางระหว่าง Ninja 400 กับ CBR 650R ไม่ควรเกินไปกว่า 260,000 บาท ถ้าเกินกว่านี้รับรองได้ว่ายอดขายของ ZX-25R นั้นจะไม่สามารถทำได้ในยอดขายที่ต้องการ เพราะว่าราคานั้นแพงเกินไปนั่นเอง เรื่องราวของคาวาซากิกับการเปิดตัว ZX-25R ในอินโดนีเซียอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้จะเป็นจริงหรือไม่ ส่วนกำหนดการเปิดตัวที่เมืองไทยของเรานั้น ยืนยันวันนี้ครับว่าอยู่ในช่วงงานมอเตอร์โชว์ 2020 ก็คือวันที่ 25 มีนาคม อีกประมาณ 2 เดือนข้างหน้าครับ เราคงได้เจอกันนะครับในงานครั้งนี้จะมีการประกาศราคาอีกครั้งหนึ่ง ไปลุ้นกันครับว่าราคาของ ZX-25R ในเมืองไทยจะอยู่ที่เท่าไหร่คาวาซากิจะรุ่งสุดขีดในปีนี้ หรือจะร่วงสุดขีดในปีนี้ มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ